เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ
สาธุแย่แล้วผู้กองมานิตรับปากว่าจะให้เด็กเนี่ยช่วยโกตันขายยาบำรุงปลอม
แย่แล้วสาธุ ผู้กองมานิดขัดขวางไม่ให้ฉันแจกใบปลิวต่อต้านยาปลอมอ่ะ
แย่กว่านั้นอีกพลอยใสนายผู้กองนั่นน่ะร่วมมือกับโกตันใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
งั้นนายก็ทำอะไรหน่อยสินะขอร้องล่ะ
เหตุการณ์มันแย่ถึงขนาดนี้แล้วนะ ทบทวนให้ดีว่านายควรทำยังไง
เฮ้ย พี่เทวันครับ
เฮ้ย สงสัยจะสายเกินไปซะแล้ว พลังนายลดลงอีกแล้วเนี่ย
กระสือ นายจะถอดหัวเหรอฮะ
เฮ้ยคุณไม่ขำนะนี่เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าพลังผมมันกำลังจะหมดลงไปอีกแล้วอ่ะ แล้ว นี่ถ้าเกิดผมหายไปได้เมื่อไหร่นะผมจะไปเรียกเอาเรื่องคุณจริงด้วย
ฉันก็อยากให้นายเอาเรื่องเหมือนกัน นายต้องหายนะสาธุจะได้กลับมาช่วยทุกคน
ความจริงผมน่าจะทำอะไรให้มันเร็วกว่านี้อ่ะ นี่มันเป็นเพราะว่าความเห็นแก่ตัวผมแท้ๆเลย
เอ้ยกินแล้วคึกคักสนุกสนานโอ้ยอย่างนี้ต้องแบ่ง นี่เอาไปเลยกินแล้วคึกคักสนุกสนาน ฮะ
มาแล้วค่ะเสีย
โอ้โห โอ้โห พวกลือนี่หน้าตาเก๊กซิมซี่ขนาดนี้เนี่ยนะเน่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 อ่ะ เอาไปคนละกระป๋องเลยด้วย
ได้เลยดื่มแล้วก็จะฉี่แปะแปะแบบนี้กวงก็อยากให้เป็น dealer เอายาที่ไปขายที่โรงเรียนให้เพื่อนหน่อย
สำลีมีเพื่อนชื่อหน่อย มีชื่อเกอรี่เบอรี่กิฟซี่น้องนุ่นน้องแนนน้องวายน้องไฮ
เฮ้ย
พอแล้ว เอาเบอร์โทรมาให้หมดทุกคนเลยนะ อย่าเรื่องมากอ่ะ
อย่าเรื่องมากอ่ะรีบๆเอาไป
แต่สำลีไม่รู้จะขายยังไงอะ
ไม่ยากยังไงเราของให้เขาไปแล้วเงินมาแค่นั้นเองไม่รู้ละขายเดี๋ยวนี้ด้วย
แต่ว่า
นี่เรื่องมากแล้วใช่ไหมอยากโดนแบบนี้ใช่ไหมอยากโดนแบบนี้ใช่ไหมอยากโดนใช่ไหม
เป็นยังไง
ไอ้ที่มัน นี่ถ้าเรื่องมากแล้วต้องโดนแบบนี้ต้องโดนแบบนี้ แบบนี้ โดนแบบนี้
พอแล้วพอแล้ว
โมันต้องมาห้ามไอ้พวกเด็กหัวแข็งอะมันต้องโดนแบบนี้แบบนี้แหละ
หัวมันแข็งก็จริงนะแต่ว่ามืออ้วอ่อนหรือเหยียบมือว่าโย เจ็บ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 
ว่าขอโทษโก
ขอโทษแล้วมันหายไหมเนี่ย
ก็ นี่ยังมามองหน้าอยู่เหรอฮะไปให้พ้นเลยนะไป ไปดิยังไม่ไปเหรอยังไม่ไปใช่ไหมฮะ จะไป
โอ้โหไปดิพอได้แล้วมานิดเร็ว ขออำนาจความดีจงดลใจ ให้รู้ผิดคิดได้ณบัดนี้ นี่พลังเราไม่พอจะทำให้มานิดหยุดได้แล้วเหรอเนี่ย
วันนี้อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกเป็นอันขาดนะไป จะไปไหนก็ไปไปเลย
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวก็เจ็บของก็เสียหายโอ้
ไม่ต้องขายกันแล้วผมมึงตัวเดียวไปโมโหทำไมเรา
ใช่
ตอนนี้พลังนายเหลือน้อยเกินกว่าจะทำอะไรได้แล้ว
เหลือน้อย แต่ก็แสดงว่ายังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ พี่ครับงั้น ผมสามารถใช้พลังที่เหลืออยู่เนี่ย ปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นอีกสักครั้งได้ไหมครับ
คงจะได้ แต่มันเปลืองพลังมากเลยนะอย่าเสี่ยงดีกว่า
ผมอยู่เฉยๆไม่ยอมช่วยมานิด จนเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ ผมต้องรับผิดชอบครับ
สาธุ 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 นายอยู่ไหนอะ
สาธุยอมใช้พลังครั้งสุดท้ายเพื่อช่วยมานิด
สาธุ
เฮ้ยนี่คุณ
สาธุ
เนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับว่าคุณชื่อสาธุเนี่ย
ผมขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไมตำรวจดีๆอย่างคุณต้องยอมทิ้งหน้าที่เพียงเพราะว่าห่วง ว่าจะไม่ได้เลื่อนยศ
มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนนี่ครับ ผมเป็นตำรวจทำงานโดยไม่หวังยศตำแหน่งมาตลอดอะแต่คุณดูสิ่งที่ผมได้รับสิ
คุณฟังผมนะ ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เขายอมเสี่ยงชีวิตไปช่วยเด็กที่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ ให้รอดพ้นจากการจมน้ำตาย แต่สุดท้ายเขาก็ตายซะเอง ทางการก็เลย มอบเหรียญเชิดชูเกียรติคนดีสีสังคมให้เขา
นี่ มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ในเมื่อเจ้าตัวของเขาก็ไม่อยู่แล้วอะ
มีสิ เพราะเหรียญตราที่สำคัญที่สุดของการทำความดีก็คือ ความดีของเขาจะยังคงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่ลาภยศหรือคำสรรเสริญของผู้คน คุณจำไว้นะ คนทำความดีอ่ะ ถึงจะไม่มีใครเห็น แต่เทวดาก็มองเห็น
นี่มาอีกคนแล้วนะครับเนี่ยคุณจะบอกนะว่าคุณก็เชื่อเรื่องเทวดากับเขาด้วยอ่ะ
ถ้าการเชื่อเรื่องเทวดามาทำให้คนเราทำความดียึดมั่นในความดีงามไม่หลงไปในทางที่ชั่ว ผมว่ามันก็ดีไม่ใช่เหรอ คุณต้องไปจัดการกับพวกเสี่ยกวง ทำให้คนดีได้อุ่นใจว่าไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แค่ไหนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างคุณก็จะคอยดูแล
ถึงผมจะอยากทำแค่ไหนนะ เราไม่มีหลักฐาน เราก็ไม่สามารถทำอะไรเสี่ยกวงได้
หลักฐานน่ะ
อย่าใช้พลังขนาดนั้นนะสาธุ
มันอยู่ในที่ที่ คุณไปทิ้งความทุกข์ไว้ เราไม่อยากหันกลับไปมอง ผมรู้เท่านี้
สาธุ
พลอยใส
สาธุ สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา